ษาของท่านก่อน เดี๋ยวท่านจะให้คำตอบ ผมพยายามเช็คข่าว ตั้งแต่มีคนไปโพสต์ ว่ามีการติดต่อทาบทามทนายอ ผมพยายามเช็คว่าใช่พวกเราหรือเปล่าทำ แม้กระทั่งจ่าเอ็ม เอ็ม ยู ไนน์ Channel ลงโพสต์ว่ามีการติดต่อทนาย ฮือฮาทั่วประเทศ ลุงพลติดต่อทนายอ เพื่อที่จะมาทำคดีให้ ผมรีบโทรไปถามจ่าเอ็มเลยจ่าเอ็มไปเอาข่าวนี้มาจากไหน ใครเป็นคนพูด จ่าเอ็มบอกว่า ไปเอาจากธนันชีวสุดเป็นคนโพสต์ในกลุ่มหรือในเฟซ ผมไม่แน่ใจ สรุปแล้วใครเป็นคนปล่อยข่าว มีทนายวิทย์ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่าน พี่นาที ค่อยบอกเจ้าแล้ว ลุงพลป้าแตน เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ท่านพูดแล้วในไลฟ์ในแถลงการของท่าน ผมพยายามบ่ายเบี่ยง พยายามที่จะไม่พูดถึงท่าน พยายามให้เกียรติ ให้เกียรติท่านตลอดเวลา ไม่เอาชื่อท่านมาเล่นกับโซเชียล ไม่อยากให้ชื่อเสียงของท่านต้องด่างพร้อย ต้องให้คนเอามาย่ำยี ขนาดผู้สื่อข่าวถามเรื่องทนาย อนันต์ชัยชัยเดช ผมก็บอกว่าผมปรึกษากับป้าแตนอยู่ มีทนายหลายท่านติดต่อมาจริง แต่ผมยังไม่ได้รับ ผมรอท่านอนันตชัยหรืออนันต์ชัย ว่าท่านจะให้คำตอบวันที่หก ซึ่งท่านโพสต์ในเฟซส่วนตัวของท่าน นี่ ผมไม่เคยเล่นเฟซ โทรศัพท์เครื่องนี้ เพื่อนเฟซคนแรกคือท่านอนันต์ที่ผมทำเข้าไป ผมทำไม่เป็นแต่ผมก็ถาม ถามว่าจะติดจะติดตามท่านได้ยังไงอยากรู้ความเคลื่อนไหวของท่าน
ลุงครับ เอฟ ซี เขาไปเอ่ออยากให้เขาอยากให้ลงไลน์ครับลุง
ถ้าลงพี่ออกไปแล้วเดินกลับบ้านเลย
ทุกคนนะครับ
มันไม่เกี่ยวครับท่านแถลงแล้ววันนี้ผมจะมาแถลงให้ฟัง ว่าทำไมผมถึงไม่เอ่ยถึงท่าน ท่านบอกว่าท่านโพสต์ไปแล้วในเฟซว่า ท่านพยายามสื่อนะคำพูดของนักปราชญ์ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่อยากฟังก็ออกไปครับจากช่องพี่เขา คนที่อยากฟังก็อยู่ต่อครับ ถ้าไม่ให้ผมพูดแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้พูด เอฟ ซี คนที่พูดอ่ะออกมาหาลุงพลที่บ้านกกอกเลย สั่งการดีนัก คนไหนชื่ออะไร
เออมีหลายคนมีประมาณ
ชื่ออะไรเอ่ยชื่อมาสักคนหนึ่ง
เอ่อ เดี๋ยวนะชื่อ เอ เอ ก็มีฮะ
เอ เอ คือใครครับ
ไม่รู้ฮะ แล้วก็สรม แอล เอ
สโลม แอล เอ
ฮะ แล้วก็ โอเคงั้นก็ปล่อยนะ
จริงๆแล้ว วันนี้ ผมรู้ท่านจะแถลงประมาณสิบโมง ผมตั้งตารอ ตั้งตารอที่จะฟังแถลงของท่านอนันต์ชัยชัยเดช ผมให้เกียรติท่าน แต่ท่านอ้างว่ายูทูบเบอร์เอาชื่อเสียงของท่านไปเผยแผ่ ทำให้ชื่อเสียงของท่านเสียหาย ผมอยากจะอธิบาย ให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่บอกว่าเป็น เอฟ ซี ที่บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ อยู่สายลุงพลเนี่ย ที่รักลุงพลป้าแตนเนี่ย รักนักรักหนาเนี่ย ที่บอกห่วงลุงห่วงป้า แต่เอาชื่อเสียงของท่าน ไปย่ำยี ไปทำให้ทำให้ท่านเสียหายผมถามหน่อยเวลาท่านแถลงแบบนี้ ท่านไม่รับทำคดีลุงพลป้าแตนแล้ว ยืดอกออกมาครับ ยูทูบเบอร์ช่องไหนที่เอาชื่อเสียงของท่านไปยำ ไปพูดให้ท่านเสียหาย คนจริงต้องกล้าทำกล้ารับ ถ้าไม่มีพวกเราผมไม่ว่า พวกเราอยู่กันได้ ท่านบอกว่าเช้าเนี้ย ท่านเห็นผมขายของขายสินค้า เพื่อที่จะเอาเงินไปจ้างทนาย ห้าล้านสิบล้านอะไรประมาณนี้ ผมยังไม่เคยพูดเลย ขายสินค้าเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วกับว่าแต่ผมมีผลิตภัณฑ์ผมก็ต้องขายผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นชาบาดี้พีทลูทีนแซดบายมั่งมีรีอา กาแฟกกอก ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินบริษัทมนโอมโฮมซับ ผมขายทุกวันอยู่แล้ว แต่ผมไม่เคยพูดว่าผมจะเอาเงิน ที่ขายผลิตภัณฑ์ ไปจ้างทนายห้าล้านสิบล้านผมไม่เคยพูดครับ ผมเงียบมาโดยตลอด ท่านบอกว่าท่านให้โอกาสผม แต่ผมไม่คว้า ผมไม่ได้คว้าไว้ ท่านบอกว่าผมไม่ได้ให้ใจท่าน ไม่ให้ความจริงท่าน ไม่เคารพ อาชีพทนายของท่าน มีสามข้อที่ท่านตั้งมา ท่านลงในเฟซ ผมคนจบแค่ป หก คนบ้านๆคนหนึ่งอะ แต่กล้าพูดกล้าชนกับคนที่ มีวุฒิภาวะ มีคุณวุฒิวัยวุฒิมากกว่าผม ถ้าทำไม่ถูกผมชนแน่ แต่ถ้าคุณทำถูกผมเคารพ และนับถือ นี่คือผม ผมไม่เคยกลัวครับ คนเราเกิดได้ ก็ดับได้ ลาภยศสรรเสริญมันไม่แน่นอน มีขึ้นก็มีลง มีเกิดก็มีดับ พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้แล้ว ชื่อเสียงเงินทองตายไปมันเอาไปไม่ได้หรอก แต่ความยุติธรรมที่มันจะเกิดขึ้น กับทุกคน ผมถามหน่อย เงินซื้อความยุติธรรมได้ไหม เงินซื้อความบริสุทธิ์ได้ไหม มันไม่เสมอไป นั่นคือสัจธรรม ต่อให้คุณมีเงินร้อยล้านพันล้านแสนล้านหมื่นล้านแสนล้านก็แล้วแต่